คุณกำลังฟัง หนึ่งศูนย์หนึ่ง Podcast เพราะความรู้เป็นเรื่องสนุก
ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายน ช่วงเวลาที่มีอากาศหนาวเย็นที่สุดจะเริ่มตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
Game begin.
เปิดเครื่องเนิร์ด เปิดเครื่องเนิร์ด เปิดเครื่องเนิร์ด
ในที่สุดก็ฤดูหนาวแล้ว จีน จีนอยู่ไหน เราไปปั้นตุ๊กตาหิมะด้วยกันไหม
ไม่
เอ้า ทำไมอ่ะ ทำไมอะจีน ไม่เห็นแก่มิตรภาพที่เรามีกันมาอย่างยาวนานเลยเหรอ เราอุตส่าห์จัดรายการด้วยมันตั้งหลายตอนอ่ะ แต่คำว่าเพื่อนอ่ะมันสั้นแค่นี้สินะ
โอ้ยเบิงสิเบิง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 แหกตาดูว่าข้างนอกอ่ะแดดยังจ้าอยู่เลยมีที่ไหนกันเล่าหิมะเนี่ยบ้านเมืองเนี้ยสิ่งที่ใกล้เคียงหิมะที่สุดอย่างน้ำแข็งใสน่ะมันยังละลายในหน้าหนาวเลยเธอจะมาเอาไร
ไม่นะ ความฝันของเรา ความฝันที่จะได้ปั้นตุ๊กตาหิมะแล้วนั่งหน้าเตาผิง
จิบช็อกโกแลตร้อนและปิ้งมาร์ชเมลโล่กิน gingerbread
ก่อนตบท้ายด้วยนั่งรถเลื่อนกวางเรนเดียร์ไปกับซานตาคลอสในช่วงคริสต์มาส โดยมีบีจีเป็นหิมะปรอยๆ ความฝันนั้นจะไม่มีวันเป็นจริงเลยเหรอ
อืมมันก็อาจจะเป็นจริงได้น่ะแหละนะถ้าเกิดว่าหิมะมันตกนะ
แต่ประเทศไทยเราจะมีวันที่หิมะตกไหมอะ
อืมมันจะมีไหมเป็นไปได้ไหม ยังไงอยากรู้ต้องทำยังไง
ถ้าถ้าอยากรู้เราก็ต้อง เปิดเครื่อง เปิดเครื่องเนิร์ดตั้งหาก
และวันนี้เครื่องเนิร์ดของเราก็คือพี่เตยวัจนาวรยางกูรบรรณาธิการ The one oh one dot world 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 world
สวัสดีค่ะพี่เตย
สวัสดีค่ะ
พี่เตยคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราอยากรู้ว่าประเทศไทยเราจะมีวันที่หิมะเราตกไหมคะ
คือก่อนจะพูดถึงหิมะ อ้ายกับจีนรู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้สภาพอากาศแต่ละพื้นที่ของโลกเนี่ยไม่เหมือนกัน
อะไรอ่ะ มันคืออะไร
นั่นน่ะสิ
เดาซิเดา
ดวงอาทิตย์อ่ะ
เฮ้ย แอบอ่านมาก่อนเหรอ
ตำแหน่งที่ตั้งของประเทศล่ะ
เฮ้ย อันนี้แอบอ่านมามากกว่า <laughs> อ่ะมันคืออะไรคะพี่เตย
คือคุณเกแฮมลอตันนะเคยอธิบายไว้ในหนังสือจุดกำเนิดของโลกชีวิตจักรวาลและเกือบทุกสิ่งว่าไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนหรือว่าหนาวเนี่ยมันจะมีสาเหตุคือการแผ่รังสีจากดวงอาทิตย์ที่กระทบโลกซึ่งโลกเนี่ยก็เป็นดาวเคราะห์ทรงกลมใช่ไหมแล้วมันก็หมุนวนไปพร้อมชั้นบรรยากาศแล้วก็มันชั้นบรรยากาศเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยก๊าซทำให้ชั้นบรรยากาศเนี่ยมันได้รับความร้อนไม่สม่ำเสมอ
อืม
แล้วที่เส้นศูนย์สูตรเนี่ยแสงอาทิตย์จะกระทบผิวโลกจาก เหนือศีรษะโดยตรง แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วถ้าที่ขั้วโลกเนี่ยแสงอาทิตย์มันจะเข้าไปถึงด้วยมุมที่ลาดเอียงมากๆขั้วโลกเนี่ยก็เลยได้รับแสงอาทิตย์น้อยกว่าเส้นศูนย์สูตรทำให้ขั้วโลกเย็นแล้วก็เส้นศูนย์สูตรร้อน
อืม อืม
แล้วก็อุณหภูมิที่แตกต่างกันเนี่ยมันทำให้เกิดลมฟ้าอากาศเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยความร้อนจะเคลื่อนที่จากพื้นที่ที่ร้อนกว่าไปยังพื้นที่ที่เย็นกว่าดังนั้นชั้นบรรยากาศและมหาสมุทรจึงขนส่งความร้อนจากเส้นศูนย์สูตรเนี่ยไปยังขั้วโลก แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายแบบนั้นเพราะว่าโลกเนี่ยหมุนรอบตัวเองแล้วก็ด้วยลักษณะทรงกลมของโลกเนี่ยพื้นที่แถบเส้นศูนย์สูตรเนี่ยจะเคลื่อนที่เร็วที่สุดแล้วก็ที่ขั้วโลกเนี่ยมันจะไม่เคลื่อนที่ทำให้กระแสลมอ่ะมันเบี่ยงเบนแทนที่จะเป็นกระแสเหนือกับใต้ก็เลยทำให้เกิดกระแสลมพื้นผิวที่ขัดทางกันหกกระแสซีกโลกละสามกระแส
โอ้โห
ฟังดูเหมือนแบบ มีพลังลมอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในโลก
มีพลังงานบางอย่าง
อืม
ใช่แล้วใช่แล้วแล้วยังไงต่อคะ
แล้ว ค่ะนอกจากลมแล้วเนี่ยส่วนประกอบอื่นของอากาศก็คือน้ำไอน้ำเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในอากาศได้ด้วยการระเหยของน้ำผิวดินแล้วก็การคายน้ำของพืชจากนั้นเนี่ยมันก็เจอกับกลไกการยกตัวขึ้นพออากาศเนี่ยเคลื่อนตัวขึ้นแล้วมันก็จะเย็นลงแล้วก็แผ่ขยายออกณจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเย็นเกินไปสำหรับไอน้ำที่ว่ามันจะคงสถานะก๊าซได้พออากาศไปถึงอุณหภูมิจุดน้ำค้างแล้วเนี่ยน้ำจะเริ่มกลั่นตัวเกิดเป็นละอองขนาดเล็กจับกลุ่มรวมตัวกันเรียกว่าเมฆ แต่ว่าถ้าละอองเหล่านี้มีขนาดใหญ่มากพอก็จะร่วงหล่นจากท้องฟ้าเป็นฝนหิมะฝนหิมะหรือไม่ก็ลูกเห็บ ซึ่งถ้าพูดถึงหิมะนะละอองน้ำเนี้ยจะกลายเป็นหิมะเมื่อเจอกับอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นที่เหมาะสมจะเกิดการควบแน่นจนกลายเป็นผลึกน้ำแข็งตกลงมาแล้วก็ถ้าอุณหภูมิมันมี บรรยากาศต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียสตลอดทางเลยนะจนถึงพื้นโลกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหิมะ
อืมแต่ฟังดูแล้วเนี่ยพื้นที่ที่ตั้งประเทศที่มันนิ่งอยู่กับที่แล้วมันก็รับลมรับกระแสลมอะไรต่างๆเนี่ยฟังดูอาจจะเผชิญการเปลี่ยนแปลงได้ยากเนาะแล้วแต่ว่ามันเป็นไปได้ไหมพี่เตยที่ว่าแบบอากาศในแต่ละพื้นที่มันจะเปลี่ยนแปลงแบบว่าจากหน้ามือเป็นหลังมืออะไรเงี้ย
ถ้าเราพูดถึงเรื่องอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือต้องอธิบายว่าสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอในแต่ละวันเช่นว่าวันนี้ฝนตกพรุ่งนี้แดดออกแต่ว่าสิ่งที่คนทั่วโลกกำลังพูดถึงอ่ะคือการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศหรือว่า climate change คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเฉลี่ยในพื้นที่หนึ่งซึ่งคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่า ไอ พี ซี ซี เนี่ยให้ความหมายไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศคือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่ว่าจะมาจากความผันแปรตามธรรมชาติหรือว่ากิจกรรมของมนุษย์ แล้วไอ้กิจกรรมของมนุษย์เนี่ยที่มันมีผลให้เกิดภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงก็คือกิจกรรมที่ทำให้ปริมาณก๊าซเรือนกระจกในบรรยากาศเพิ่มมากขึ้นซึ่งเป็นเหตุให้เกิดภาวะเรือนกระจกรุนแรงกว่าที่ควรจะเป็นตามธรรมชาติแล้วก็ส่งผลให้อุณหภูมิผิวโลกสูงขึ้นที่เขาเรียกกันว่าภาวะโลกร้อนแล้วมันก็ทำให้อากาศเนี่ยแปรปรวน
อืม แล้วไอ้ภาวะโลกร้อนเนี่ยมัน ทำให้เกิดผลกระทบอะไรบ้างโดยเฉพาะไอ้เรื่องหิมะเนี่ยแหละพี่เตย
ก็ที่บอกกันนะว่าพอภูมิอากาศมันเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันก็อากาศมันแปรปรวนจากที่ บางที่เคยหนาวมากก็กลายเป็นร้อนหรือบางที่อยู่ๆก็กลายเป็นหิมะตกซึ่งที่ผ่านมานะก็มีหลายพื้นที่ที่มันอากาศแปรปรวนจนเกิดหิมะทั้งๆที่ในพื้นที่นั้นอาจจะไม่ได้มีหิมะตกมาเป็นเวลานานแล้วหรือว่า อาจจะเคยตกเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว
อ่าที่ไหนคะ
ถ้ายกตัวอย่างนะเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะที่บราซิล ซึ่งบราซิลเนี่ยอยู่ที่ไหน
อยู่ที่
อเมริกาใต้
อ๋อ
ใช่ซึ่งเอ่ออเมริกาใต้เป็นทวีปที่เส้นศูนย์สูตรพาดผ่าน
หมายความว่าเขาจะร้อนมากๆนะสิ
เขาก็ร้อนเออมันจะมีช่วง
เขาร้อนเหมือนเราหรือเปล่า
อาจจะใกล้เคียงแต่ว่าบราซิลมันก็ใหญ่เนอะมันจะมีอย่างทางตอนใต้ที่มันจะอยู่ห่างจากเส้นศูนย์สูตร เมื่อกรกฎามันมีหิมะตกในหลายรัฐทั้งทั้งที่ตอนนั้นเป็นช่วงฤดูร้อน
ฮะ
เอ้า
แล้วมีหิเขามีหิมะตกในฤดูร้อนด้วยเหรอ
ฟังดูมีความหวังนะ
นั่นดิ รู้สึก <laughs> ความฝันของอ้ายน่าจะได้รับการเติมเต็มหรือเปล่านะถ้ามันเป็นอย่างนี้ได้แล้วเนี่ย
ซึ่ง สิ่งนั้นนะมันเกิดจากมวลอากาศแถบขั้วโลกอ่ะมันเคลื่อนตัวผ่านแม้ว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกที่บราซิลมีหิมะตกนะแต่ว่าเขาคาดว่ามันน่าจะเป็นหิมะตกครั้งแรกในรอบสามสิบปีซึ่งทำให้คนตื่นเต้นมากแล้วในบางเมืองนะมันมีชาวบ้านที่บอกว่าเขาอายุหกสิบสองแล้วแล้วก็เกิดมาเนี่ยไม่เคยเห็นหิมะตกมาก่อนเลยแล้วนั่นเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นหิมะ หรือว่าถ้าอาจจะมีความหวังมากขึ้นต้องย้อนไปในปีสองห้าห้าหก
อืม
ประเทศอิสราเอลปาเลสไตน์ซีเรียจอร์แดนอียิปต์ตุรกีแล้วก็อีกหลายประเทศในแถบตะวันออกกลางนะเขาเจอพายุหิมะครั้งรุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปี
ฮะ
อืม
เฮ้ยฟังดูประเทศพวกนี้นี่เราจะเข้าใจกันนะว่าจริงๆอากาศก็ใกล้เคียงคล้ายๆกับเรา
นึกภาพแบบจะเป็นที่ราบแบบแห้งๆแล้งแบบทะเลทราย
ร้อนๆอ่า
เออ
หน่อยๆอ่ะ
อ่าร้อนแต่แห้งอะไรเงี้ย
บางประเทศก็มีอูฐมีทะเลทรายเนาะ
เออ
โดยเฉพาะที่กรุงไคโรของอียิปต์
โอ้
อืมอียิปต์มีหิมะตกครั้งแรกในรอบหนึ่งร้อยสิบสองปี
เออ
เป็นตัวเลขที่น่ากลัวจัง เอาไปต่อ
<laughs> ต่อ
เป็นผลเพราะว่าอะไรคะ
เออมันเป็นผลมาจากพายุอเล็กเซียเคลื่อนตัวผ่านซึ่งอียิปต์เนี่ยก็แค่นึกภาพเนี่ยมันก็เป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความร้อนอบอ้าวหรือว่าอุณหภูมิสูงตลอดทั้งปีใช่ไหมแล้วพอสภาพอากาศแปรปรวนอย่างหนักเนี่ยเลยมีการวิเคราะห์ว่ามันน่าจะเกิดจากเอ่อสภาวะโลกร้อน
อืมฟังดูแล้วเนี่ยประเทศไทยเรา ขนาดถ้าเกิดอียิปต์อิสราเอลจอร์แดนปาเลสไตน์อะไรอย่างนี้เขายังมีหิมะตกประเทศไทยเราก็น่าจะมีโอกาสหิมะตกหรือเปล่าพี่เตย
เราพอมีหวังไหมพี่เตย
ฟังดูมีความหวังใช่ไหมแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันจะเกิดได้ต่อเมื่ออากาศมันแปรปรวนซึ่งมันหมายถึงหายนะมากๆ
อืม
หายนะยังไงอะพี่เตย
แต่ว่า
เราเราจะมีแบบคริสต์มาสเราจะมีต้นสนเราจะได้แต่งต้นคริสต์มาสเราอาจจะได้เล่นได้พาอ้ายไปปั้นตุ๊กตาหิมะอะไรเงี้ย
ก็แล้วแต่นะถ้าตอนนั้นเรายังรู้สึก enjoy กับ หายนะ
<laughs> เออ
เออแต่ว่าถ้าโลกมันแปรปรวนหนักจนหิมะตกในไทยจริงๆเนี่ยมันก็กระทบกับชีวิตคนทุกด้านเนาะเพราะว่าอากาศแล้วก็สภาพแวดล้อมมันก็มีส่วนสร้างวิถีชีวิตของคนในแต่ละพื้นที่ถ้าเราลองคิดถึงภาพแบบว่าเหมือนภาพวาดนะชนเอ่อชนบทไทยในอุดมคติซึ่งอาจจะมีวิถีชีวิตที่พึ่งพิงแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติเช่นมีภาพบ้านใต้ถุนสูงทุ่งนาคนเลี้ยงควายกระท่อมปลายนาแคร่ใต้ต้นมะม่วงซึ่งมันอยู่ท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผาแบบที่เราคุ้นเคยทั้งหมดมันก็จะหายไป
อืม
ถ้าไทยหิมะตก
พี่เตยขอขั้นนิดนึงค่ะคือประเทศไทยเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยมันเคยมีช่วงที่แบบอากาศหนาวหรือใกล้เคียงที่จะหิมะตกไหมก่อนที่เราจะคุยกันถึงเรื่องว่าถ้าหิมะตกในประเทศไทยนะมันเป็นยังไง
คือที่แถบภาคเหนือมันก็อากาศหนาวอยู่แล้วเนาะโดยเฉพาะแถวยอดดอยแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าพื้นที่ใกล้ไทยที่เคยมีหิมะตกเนี่ยมันก็จะมีประเทศข้างๆแบบแขวงเชียงขวางประเทศลาวรัฐคาฉินประเทศพม่าแล้วก็ซาปาประเทศเวียดนาม
อืม อืมแสดงว่าถ้าเกิดไอ้ไม่รอให้ที่ไทยไอ้ก็ไปแถวแถวพวกนี้ได้นะส
ก็อาจจะลองดูได้แต่มันก็ไม่ได้ตกเป็นประจำนะ
ิ โอเค
อืม แล้วถ้าพูดถึงความเป็นไปได้สำหรับประเทศไทยเองเนี่ย คือศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือของไทยเขาเคยบอกว่าโอกาสเกิดหิมะตกในไทยอะแทบจะเป็นศูนย์ เนื่องจากมันอยู่ในเขตโซนร้อนแม้ว่าอุณหภูมิยอดดอยมันจะติดลบแต่มันก็ติดลบอยู่แบบพื้นที่เล็กๆอะคือลงมาจากดอยมันก็ร้อนแหละ
อ่า
ถ้าหากจะเกิดหิมะตกอุณหภูมิในพื้นที่ราบแล้วก็ยอดดอยจะต้องอยู่ในเกณฑ์ศูนย์องศาหรือติดลบเป็นบริเวณกว้างเท่านั้นดังนั้นโอกาสที่หิมะตกก็แทบเป็นไปไม่ได้นอกจากว่าสภาพอากาศโลกจะแปรปรวนถึงขั้นหายนะอย่างที่บอก
โอเคข้ามไปประเทศลาวแล้วตัดสินใจแล้วไม่รอแล้ว
อืม โถอ้าย ผิดหวังไหมอ้าย
ก็ก็นิดนึงอ่ะแต่ถ้าเกิดจินตนาการว่าประเทศเราจะต้องเจอกับหายนะเพราะว่าเรา จะได้ปั้นตุ๊กตาหิมะแล้วก็
มีความสุข
เราก็ ไม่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 โอ้ก็ไม่ใช่คนแย่ขนาดนั้นน่ะ
ขอลาดีกว่าใช่ไหม
เออแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราก็อยากรู้ว่าถ้าเกิดสมมุติ ประเทศไทยเกิดมีหิมะตกจริงๆเนี่ยเราจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรอ
ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างพี่เตย
เอออย่างที่บอกนะว่าเออสภาพอากาศมันทำให้วิถีชีวิตคนมันเปลี่ยนไปหมดเลยเราก็เลยถ้าแบ่งตามเป็นแบบปัจจัยสี่เนาะ
อืม
ง่ายๆอย่างเรื่องอาหารเนี่ย สิ่งแรกที่นึกถึงที่เป็นเครื่องดื่มเวลาเราดื่มยามอากาศร้อนคืออะไร
เก๊กฮวย
น่ารัก
น้ำเย็น
<laughs> คืออะไร
อ่ะเราลองยกตัวอย่างนะเบียร์ใส่น้ำแข็ง
โอ้โห
ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้คนต่างชาติยังงงเพราะว่าการดื่มเบียร์ใส่น้ำแข็งเต็มแก้วของคนไทยหรือว่ากระทั่งไปถึงขนาดว่าทำเบียร์วุ้นเนี่ย
อ่า
คือเอ่อคนตะวันตกเขาก็งงนะว่าทำทำไมเพราะบางคนก็บอกว่าเป็นการกินเบียร์ผิดวิธีหรือว่าทำให้เบียร์จืดลงแล้วก็ ทั้งๆที่เนี่ยเป็นนวัตกรรมสุดยอดสำหรับการดื่มเครื่องดื่มมึนเมาในเมืองที่อากาศร้อนสุดๆแบบไทย
ประเทศอื่นเขาไม่มีเบียร์วุ้นเหรอ
เท่าที่ได้ยินมาก็ไม่เหมือนจะไม่เคยได้ยินไหมใช่ไหม
โอ้นี่มันสุดยอดนวัตกรรมของไทยนี่หว่า
งั้นก็
ไปกินเบียร์วุ้นกันเถอะ
ถ้า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับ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 เอองั้นก็แปลว่าเบียร์เราจะเย็นโดยไม่ต้องใช้น้ำแข็ง
<laughs> เดี๋ยวกลับมาก่อน
ใช่เย็นที่อุณหภูมิห้อง
แต่นวัตกรรม เออแต่นวัตกรรมของเรามันก็จะหายไป
เราอาจจะมีวอดก้าวุ้นแทนก็ได้นะ
เอออืม
โอเค ต่อไปเรื่องอาหารที่มันอาจจะเปลี่ยนก็คือพันธุ์พืชจำนวนมาก มันก็ปลูกเหมือนเดิมไม่ได้ อย่างสิ่งที่ขึ้นชื่อของไทยก็คือผลไม้เมืองร้อนใช่ไหม อย่างทุเรียนมะม่วงมังคุดเงาะสับปะรดซึ่งเป็นไม้ผลที่มันต้องการอุณหภูมิสูงตลอดรอบปี ถ้าพูดถึงกรณีทุเรียนซึ่งเป็นผลไม้ส่งออกที่คนจีนคลั่งไคล้มาก
คนไทยเราก็คลั่งไคล้
อืม
อืม เช่นกัน
อืม
ทุเรียนเนี่ยชอบอากาศร้อนชื้น อุณหภูมิที่เหมาะสมจะอยู่ช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส แล้วก็มีความชื้นสัมผัสในอากาศประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
หากปลูกในพื้นที่ที่มีอากาศแห้งแล้ง อากาศร้อนจัดเย็นจัดมีลมแรง ก็จะพบปัญหาใบไหม้ใบร่วง ต้นทุเรียนไม่เจริญเติบโต หรือว่าโตช้าให้ผลผลิตช้าแล้วก็น้อย
เราก็จะไม่มีทุเรียนกินอร่อยอร่อยอีกต่อไปสิ
เราก็อาจจะต้องนำเข้าทุเรียน
โอ้ไม่นะ
โอ้ของดีของเรา
เออ
ถ้าพูดถึงพืชส่งออกอย่างข้าวนะ ซึ่งอุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส แล้วก็ถ้าเจออุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียส หรือว่าสูงกว่า สามสิบห้า องศาเซลเซียสเนี่ย มันก็จะมีผลต่อการเติบโตของเมล็ดใบ การแตกกอ การสร้างดอกอ่อน การผสมเกสร
โอ้
นอกจากจะไม่มีทุเรียนกินเรายังไม่มีข้าวกินอีกแล้วเนี่ย
อันนี้นี่หนักนะ
น่าเศร้า
อืม
แต่ว่าถ้าหิมะตกแล้วอากาศหนาวอ่ะ มันอาจจะกลายเป็นยุคเรเนซองส์ของก๋วยเตี๋ยวและหมูกระทะ
เฮ้ยยังไงวะพี่เตยได้เหรอ
ลองคิดนะ ถ้าปัจจุบันเนี่ยอาหารยอดฮิตของคนไทยที่แบบก๋วยเตี๋ยวกับหมูกระทะ มันแบบมันโคตรร้อนเลยอ่ะ
อืม
ขนาดอากาศร้อนจัดๆแบบเนี้ย
เรายังไปกินเลยอ่ะ
คนไทยก็ยังกินเลย คนไทยก็คือนั่งข้างทางแล้วก็ซดน้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเผ็ดๆจนเหงื่อท่วม แล้วถ้าคิดดูว่าอากาศหนาวอ่ะ การซดน้ำก๋วยเตี๋ยวอ่ะ มันคงจะกลายเป็นสิ่งสุดยอด ยังไม่พูดถึงหมูกระทะนะ
อืม
โอ้ย
ซึ่งทุกวันนี้เราก็ไปนั่งสุมกันในที่ร้อนๆ แน่นๆ ควันคลุ้ง ติดผม ติดเสื้อผ้า เหงื่อไหลใครย้อย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเราก็ทุ่มเทเพื่อการรับประทานหมูกระทะเนอะ ซึ่งแทบจะเป็นอาหารประจำชาติของเราไปแล้ว
การกินมันเรื่องใหญ่นะ
อืมเอาจริงๆมันก็ตอนนี้มันก็ยุคทองของการกินก๋วยเตี๋ยวกับหมูกระทะอยู่แล้วนะมันก็จะยิ่งแบบรุ่งเรืองรุ่งเรืองก็ไปอีกดิ
เออแต่มองในแง่กลับกัน
มันอาจจะมียุคมืดของของกินบางอย่างก็ได้นะ
เอออย่างเช่นไอติมอย่างเงี้ยเหรอหรือน้ำแข็งใส
อืมก็เป็นไปได้
เออหนาวขนาดนั้นเขาจะยังกินอยู่ไหม
อืม
อืมแต่บางคนก็ชอบกินไอติมตอนหน้าหนาวนะ
พี่เตยละสิ
ใช่
<laughs> เราก็กิน
อ่ะต่อไปถ้าเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยเนี่ยถ้านึกถึงบ้านแบบเก่าเนาะเช่นบ้านหน้าจั่วใต้ถุนสูงเรือนไม้ที่ปัจจุบันมันก็น้อยอยู่แล้วมันก็อาจจะไม่มีอีกเลยแล้วก็วัสดุในการสร้างบ้านต่างๆเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนไป ลองนึกถึงแค่ว่าถ้าเป็นบ้านหลังคาสังกะสีอ่ะมันก็ใช้ชีวิตท่ามกลางหิมะไม่ได้แล้ว
ฤดูร้อนหลังคาสังกะสีก็ยังร้อนเลย
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นฤดูหนาวล่ะ
<laughs> หนาว
อืมเอาจริงมันอาจจะใช้ชีวิตไม่ได้เลยสักหน้าเลยนะ
เออนั่นสิ
อืม
แล้วถ้ายกตัวอย่างการสร้างที่อยู่สำหรับอากาศหนาวมากๆทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยชาวเอสกิโมก็จะสร้างบ้านด้วยแท่งน้ำแข็งที่เรียกว่าอิกลูซึ่งสร้างในช่วงฤดูหนาวแต่ว่าพอหน้าร้อนที่หิมะละลายเนี่ยเขาก็จะไปอาศัยอยู่ในเต็นท์หนังสัตว์ซึ่งปัจจุบันชาวเอสกิโมบางส่วนก็เขาก็ย้ายไปอาศัยอยู่ในบ้านแบบชาวอเมริกัน
อืมนั่นหมายความว่าถ้าเกิดอากาศหนาวมากๆบางทีเราอาจจะเห็นอิกรูในบ้านเรา
อืมดูว่าเราอาจจะได้อยู่ในเต็นท์หนังสัตว์
อืมโอ้
แล้วถ้าพูดถึงอีกอย่างถ้าอากาศหนาวมากๆก็คือระบบประปาเราจะเสียหาย
ทำไมอ่ะ
ถ้าลองคิดถึงท่อประปาของไทยอะที่เป็นสีฟ้าน่ารักน่ารักอะเออมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรับมืออากาศติดลบถ้ายังใช้ท่อแบบนั้นอยู่ระบบประปาก็จะไม่ทำงานแน่นอน
โอ้
ไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำใช้อย่างนั้นนะ
เราก็ต้องเปลี่ยนท่อ
อืมแล้วถ้าอากาศหนาวเนี่ยแน่นอนว่าคนคงไม่ต้องติดแอร์แล้วเนาะแต่ว่าสิ่งที่จะตามมาก็คือฮีตเตอร์ที่จะเข้ามาแทนที่ซึ่งความเปลี่ยนแปลงเนี้ยอาจจะเป็นการปิดฉากช่างแอร์ในตำนานแต่ว่าจะเกิดช่างฮีตเตอร์แทน
เออ
<laughs> อุ้ยมุกนี้เก่าไปหรือยังเนี่ย
ยังยังมุกนี้คลาสสิกตลอดกาล
ผมไม่เล็กนะครับ
นอกจากนี้ สิ่งถัดไปที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือเครื่องนุ่งห่มซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากสภาพอากาศเพราะว่า ลักษณะอากาศมันกำหนดเครื่องนุ่งห่มของมนุษย์ในแต่ละพื้นที่เนาะ
อืม
แล้วก็จะเป็นปัจจัยในการเลือกความหนาบางของเสื้อผ้ารวมถึงวัตถุดิบที่นำมาใช้เช่นในเขตร้อนเนี่ยจะมีพืชประเภทฝ้ายป่านคนในเขตร้อนก็เลยเอาเส้นใยจากพืชพวกนี้มาผลิตซึ่งจะได้เนื้อผ้าที่เหมาะกับลักษณะอากาศส่วนในเขตหนาวเย็นน่ะจะนิยมเครื่องนุ่งห่มที่หนาขึ้นเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นโดยมีการใช้ขนสัตว์มาเป็นวัตถุดิบในการผลิตเช่นขนแกะขนเฟอร์
อืม
สำหรับประเทศไทย
อะไรจะหายไปพี่เตย
เราคิดว่ามันคือคอสตูมนักท่องเที่ยวแถวข้าวสาร
มันคือยังไงอ่ะมันคือยังไงอ่ะ
นึกภาพออกไหม นึกภาพออกไหมนักท่องเที่ยวแถวข้าวสารส่วนใหญ่จะแต่งตัวแบบไหน
เสื้อกล้ามลายยี่ห้อเบียร์
เออ
ใช่ใช่ใช่หรือเครื่องดื่มชูกำลัง
ต้องมีกางเกง กางเกงช้างอ่ะกางเกง
กางเกงลายช้าง
รองเท้าแตะคีบ
แล้วก็ ใช่หรือว่ารองเท้าช้างดาวซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นคนเริ่มต้นเครื่องแบบนี้นะ หรือว่าอาจจะมีฝรั่งที่เคยมาเที่ยวอ่ะแล้วก็กลับไปบอกเพื่อนว่านี่นายเวลาอยู่ประเทศไทยต้องแต่งตัวแบบนี้นะ
เออ
อืมแต่ว่านักท่องเที่ยวแถวข้าวสารอ่ะก็ล้วนอยู่ในยูนิฟอร์มนี้โดยเฉพาะกางเกงลายช้างที่เดินไปทางไหนก็มีขายอยู่ทั่วข้าวสารเลย
โคตรเยอะเลย
ซึ่งสันนิษฐานเอาเองนะว่ามันเป็นที่นิยมเพราะว่ามันถูกผ้ามันโปร่งใส่สบายแล้วก็มีรูปช้างซึ่งเป็นสัตว์ที่ในหลายประเทศเนี่ยไม่มี
อ่า
แล้วอีกอย่างนะถ้าหิมะตกเนี่ยนักท่องเที่ยวจากเมืองหนาวก็จะหายไปเพราะว่า
เพราะว่า
เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยเออมันเป็นที่ท่องเที่ยวพักผ่อนสำหรับชาวต่างชาติที่อยากหนีหน้าหนาวในประเทศตัวเองใช่ไหมมาเจอสายลมชายหาดแสงแดดในประเทศไทยแต่ว่าถ้าประเทศไทยหิมะตกก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องมาแล้วปะ
โหอันนี้ก็จะกระทบถึงการท่องเที่ยวเราเลยนะ
อืม ซึ่งตอนนี้ก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วพอสมควร
เพราะอะไร
เพราะโควิด
ตึง
โอ้เทปสุดท้ายก็ยังจะเล่นมุกโควิดกันเนาะ
<laughs> เอาข้ามไปที่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งดีกว่า
เอาล่ะ อ่ะ สามปัจจัยแล้วพี่เตยปัจจัยที่สี่ล่ะ
อ่ะยารักษาโรคหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพซึ่งสภาพอากาศอ่ะมันส่งผลต่อสุขภาพแน่นอนนะแต่อยากพูดถึงเรื่องยารักษาโรคสิ่งที่อาจจะกระทบมากก็คือพวกสมุนไพรพื้นบ้าน
อย่างเช่น
อืมถ้าหิมะตกนะเราอาจจะไม่เจอคำแนะนำที่ว่าให้กินฟ้าทะลายโจรเพื่อรักษาโควิดเพราะว่าสภาพอากาศที่เหมาะสมสำหรับการปลูกฟ้าทะลายโจรก็คืออากาศร้อนชื้นอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสในสภาพที่หิมะตกเนี่ยคงจะปลูกฟ้าทะลายโจรได้ยากเมื่อเราไม่มีฟ้าทะลายโจรอยู่ใกล้ตัวหรือว่าไม่มีในปริมาณมากๆเนี่ยก็คงไม่เกิดแนวคิดว่าจะเอาฟ้าทะลายโจรมารักษาคนไข้ติดเชื้อโควิดนะ
เอ๊ะนี่มันดีหรือไม่ดีกันเนี่ย
อืมแล้วถ้าเราไม่มีฟ้าทะลายโจรเราจะมีวัคซีนไหมอะ
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> นะอ่ะนอกจากปัจจัยสี่อย่างแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยเรื่องอื่นๆอะไรที่จะมันจะเปลี่ยนแปลงอีกไหมพี่เตย
อ่ะถ้าในเชิงวัฒนธรรมนะสิ่งที่คนไทยจะนึกถึงก็คือประเพณีสงกรานต์ใช่ไหมซึ่งเป็นวัฒนธรรมร่วมลากอุษาคเนย์ทั้งไทยกัมพูชาพม่าลาวแล้วก็พบในบางกลุ่มชนในเขตจีนตอนใต้
อืม
แต่ว่าถ้าไทยมีหิมะตกเนี่ยการสาดน้ำสงกรานต์อย่างบ้าคลั่งที่เราทำกันอยู่คงไม่เกิดขึ้นหรือว่าถ้าใครฝืนจะเล่นน้ำต่อก็อาจจะนำไปสู่การทะเลาะวิวาท
อ๋อ
แค่คิดก็หนาวแล้วอะ
เออเฮ้ยแต่ว่าบางทีเราอาจจะมีสาดหิมะแทนก็ได้หรือเปล่า
โอ้ก็เป็นไปได้หรือว่า
รดน้ำแทนที่จะรดน้ำดำหัวอะเราก็ให้ผู้ใหญ่มานั่งเสร็จแล้วเราก็เอาหิมะมาโปะอะ
เออ แล้ว โปรยคีโม <laughs> ผู้ใหญ่นะครับไม่ใช่น้ำแข็งใส หรือเราอาจจะสาดน้ำอุ่นกัน
อืมเขาท่า
มันแต่ แต่มันก็ต้องต้มก่อนโอ้เรื่องมากอ่ะ
อย่าเลย
หรือเราจะสาดน้ำร้อน
ไม่
โอ้อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยหนักข้อใหญ่อย่าเลยโอ้แต่ก็น่าเศร้านะถ้าเกิดว่าสงกรานต์จะหายไปเนี่ย
อืมแล้วก็อีกหนึ่งสินค้านะซึ่งเป็นของฝากที่คนต่างชาติเนี่ยชอบซื้อจากไทยก็คือยาดม
นะ
ยาดมจะหายไปเหรอพี่เตย
ก็ยาดมเนี่ยมันเป็น item ประจำตัวคนไทยเนอะ ชนิดที่ว่าเราสามารถเอายาดมยัดรูจมูกแล้วก็เดินตามที่สาธารณะได้อย่างปกติเพราะคนไทยชินกับสิ่งนี้แล้ว ซึ่งยาดมเนี่ยมันเหมาะมากสำหรับใช้ในประเทศเขตร้อนซึ่งมันง่ายต่อการเกิดอาการหน้ามืดวิงเวียนเป็นลมหรือกระทั่งใช้ดมเพื่อกลบกลิ่นเหงื่อคนข้างๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้ประสบการณ์ตรงหรือเปล่า
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าหิมะตกอากาศหนาวเย็นแล้วอ่ะคนจะไม่ต้องการอุปกรณ์แก้วิงเวียนนี้แล้วหรือเปล่าแล้วก็จะทำให้ความนิยมเสื่อมคลายลงไหมเพราะว่ามันมีการสำรวจของนิวเซนที่บอกว่า ตลาดยาดมไทยอ่ะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า สามพันสามร้อย ล้านบาทต่อปี แล้วประชากรเราที่มีอยู่ราว เจ็ดสิบ ล้านคนเนี่ยใช้ยาดมอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในหนึ่งเดือนอ่ะใช้อย่างน้อยสองหลอด
ก็คือ
ก็ยัดจมูกซ้ายกับจมูกขวา
อันนี้เรื่องจริง
เรา obsess กับยาดมขนาดนั้นเลยนะ
แต่ถ้าเกิดมันหนาว นวัตกรรมนี้มันก็จะเสื่อมความนิยมเลยสิ
เออกลิ่นเมนทอลของเรามันก็คงจะแบบหนาวเกินไปสินะในอุณหภูมิติดลบนะทีนี้พี่เตยอยากรู้ว่าในเมืองหนาวเนี่ยปกติเนี่ยมีตัวอย่างไหมว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงบ้างเผื่อเราจะเรียนรู้เอาไว้เป็นต้นแบบ
เออที่เราพูดถึงอ่ะมันก็แค่สมมุติว่าถ้าเมืองไทยหิมะตกใช่ไหมแต่ว่าถ้ามันนอกจากหิมะตกแล้วมันหนาวมากๆเนี่ยเขามีสารคดีจาก บี บี ซี นะเขาไปสำรวจหมู่บ้านเวิร์คฮายันทางตะวันออกของรัสเซีย
โอ้
ซึ่งเป็นดินแดนที่หนาวที่สุดในโลกที่อยู่นอกเขตขั้วโลกใต้ซึ่งในช่วงหน้าหนาวอ่ะเขาเคยบันทึกได้ว่ามีอุณหภูมิถึงติดลบ หกสิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียส
โอ้นั่นเลยยิ่งกว่าคำว่าหนาวไปอีกนะ
เขาอยู่กันยังไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เขาเป็นหมีขาวเหรอ
หรือเขาเป็นเพนกวิน
อ๋อคนโลกใต้นี่เนาะ
เออ เขาก็ยกตัวอย่างนะว่าเอ่ออย่างน้ำที่ชาวบ้านใช้ในบ้านนะก็จะมาจากการตัดก้อนน้ำแข็งจากแม่น้ำแล้วก็คนก็จะถือเดินกลับบ้านถือน้ำเลยนะเป็นก้อนๆแล้วแต่ละบ้านจะเก็บก้อนน้ำแข็งอะเรียงเป็นชั้นไว้ที่ด้านนอกพอพอจะใช้น้ำก็หยิบเข้ามาในบ้านให้มันละลาย
อืม
มันด้านกลับเลยนะเราเนี่ยเอาน้ำมันไปทำให้เป็นน้ำแข็งอันเนี้ยเอาน้ำแข็งมาทำให้เป็นน้ำ
อ๋อเออจริงว่ะ
ใช่ น้ำแข็งในเมืองไทยที่ละลายในสองนาทีอะ ส่วนน้ำประปานะในอากาศที่หนาวเย็นมากๆก็ต้องทำให้มีอุณหภูมิสูงเพื่อว่าป้องกันท่อระเบิดจากการที่น้ำมันเย็นจนกลายเป็นน้ำแข็งทำให้ไม่สามารถนำมาใช้ดื่มได้
เหมือนท่อประปาเขาจะเหมือนต้มน้ำร้อนตลอดเวลาอย่างเงี้ยเหรอ
อืมจะต้องทำให้มีอุณหภูมิสูง อย่างที่บอกว่าอย่างเมืองไทยอ่ะถ้าเป็นท่อฟ้าๆน่ารักน่ารักอ่ะก็คือไม่รอดอยู่แล้ว
ก็คือแตกแน่นอน
น้องรับไม่ไหว
อืม
โอ้โห
สงสารน้อง แล้วก็อุณหภูมิที่ต่ำมากของที่บอกที่เป็นเมืองในรัสเซียนะมันทำให้กิจกรรมบางอย่างในชีวิตประจำวันอะทำไม่ได้ตามปกติเหมือนในที่อื่นเช่น แบตเตอรี่เนี่ยเขาจะใช้ได้นานแค่แบบ สองสาม นาทีเท่านั้นหรือว่าอืมแล้วก็หมึกปากกาเนี่ยมันก็เย็นจนเป็นน้ำแข็งเขียนไม่ได้
ฮะ
หรือว่าการสวมแว่นตากรอบโลหะมันกลายเป็นเรื่องอันตรายเพราะมันจะบาดหน้า
โอ้
เย็นเจี๊ยบ
อืม
คนสวมแว่นอย่างเราเนี่ยลำบากเลยนะเนี่ย
อืม
อืม แล้วก็นอกจากนี้นะคนในพื้นที่เนี่ยก็ต้องติดเครื่องยนต์รถยนต์ทิ้งไว้ตลอดจนถึงช่วงฤดูใบไม้ผลิเพราะว่าถ้าดับแล้วเขากลัวว่ามันจะสตาร์ทไม่ติด นอกจากนี้นะพวกสัตว์อย่างม้าแล้วก็หมา เออมันก็จะมีขนหนาแล้วก็ชั้นไขมันสะสมไว้ช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วมันก็มันต้องใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านอุณหภูมิเย็นจัดซึ่งม้ากับหมาที่นั่นก็คือแบบน่ารักมากอะเป็นขนฟูๆหนา
เราก็จะได้มีเต้าก้อน
โอ้ฟังเหมือนแบบว่าข้อดีอย่างเดียวของเมืองหนาวก็คือการมีไอ้หมาอ้วนนี่หว่า
อืม
ๆอืม
เอาล่ะแล้วยังไงอ้ายฟังอย่างนี้แล้วยังอยากจะให้หิมะตกอยู่ไหม
ก็ก็ก็แอบอยากอยู่นิดนึงนะอยากรู้ว่าอากาศหนาวจนหิมะตกอ่ะแบบจนจับลูกบิดประตูไม่ได้มันมันเป็นยังไง
อืม ก็ต้องลองดู สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เตยมากๆเลยที่มาร่วมเปิดเครื่องเนิร์ดไปกับพวกเรา
ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรายการเปิดเครื่องเนิร์ดด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นตอนสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วแต่ซีซั่นหน้าจะมาเมื่อไหร่
จะมีไหม
อ่าดูกันไปยาวๆติดตามกันได้ยาวๆกันที่ทุกช่องทางของ the one oh one dot world นะคะวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
Begin. เปิดเครื่องเนิร์ด เปิดเครื่องเนิร์ด เปิดเครื่องเนิร์ด
ว่าแต่จะมีซีซั่นหน้าจริงปะ
ไม่รู้ขอดูก่อนขอหยุดปีใหม่ก่อนได้ปะ
จะได้หยุดปะ